สวัสดีครับพบกับผมจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับ <coughs> วันนี้ก็ จะมาเก็บข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ อายุการเก็บเกี่ยวก็อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าวันนะครับ นี่ครับ ก็ปลูกแบบไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ปลูกเป็น ในสไตล์ของ <laughs> แบบอินทรีย์นะครับ ปลูกแล้วก็รดน้ำนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าวันนะครับนี่ครับ ดูนะครับ เม็ด ส้มสวยเลยนะครับนี่ครับ ก็ จากที่เคย ถ่ายๆในสวนนี้นะครับนี่ครับ เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับอ่าอันนี้ไว้เลี้ยงหนูเลี้ยงไก่ได้ดีเลยนะครับนี่ครับ ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเขานะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแม้แต่อย่างเดียวเลยนะครับปลูกแล้วก็รดน้ำนะครับประมาณเจ็ดสิบกว่าต้นนะฮะ ก็ทดลองปลูกนะครับก็ สรุปได้ว่า เป็น ผลผลิตที่ โอเคนะครับ นี่ครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ผมใช้คือพันธุ์ จี ที แปดสองสอง นะครับ เป็นของบริษัท บริษัทหนึ่งนะครับนี่ครับ อันนี้ฝักใหญ่เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ ฝักใหญ่เม็ดสวยเหลืองเลยนะครับเดี๋ยวจะเก็บนะครับว่า จะได้กี่กิโลนะครับนี่ครับ เนี่ยครับฝักใหญ่ๆเลยนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับถ้าใส่ปุ๋ยจะขนาดไหนนะครับอ่าคือเรา ตอนนั้นคือก็ปลูกแบบ เอ่อตาม ผมรู้ แบบง่ายๆนะครับก็คือปลูกทิ้งไว้นี่แหละครับอ่ะพูดกันแบบชาวบ้านชาวบ้านเนาะก็ปลูกทิ้งไว้นี่แหละ แล้วก็รดน้ำนะครับรดน้ำเช้าเดียวนะครับ จนมาถึงอายุหนึ่งร้อยสิบห้าวันก็เนี่ยครับ เม็ดก็ใหญ่แข็งปกเลยนะครับ อันนี้ผมจะเอาไว้เลี้ยงหนูนะครับ เห็นไหมครับ ปลูกแค่เจ็ดสิบกว่าต้นนะครับผมซื้อมาถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทนี่ปลูกปลูกได้เป็นโอ้โหหลายพันต้นเลยนะครับ เป็นหลักพันต้นเลยนะครับเพราะว่าถุงหนึ่งกิโลหนึ่งก็น่าจะอยู่สักพันต้นได้นะครับ เกินแน่นอนเลยฮะไม่ต่ำกว่าพันต้นนะพูดอย่างนี้เลยดีกว่าเนาะ ไม่ไม่ต่ำกว่าพันต้นนะครับ นี่ครับ ก็ ถือว่าเป็นการทดลองนะครับทดลองที่ได้ผลดีพอสมควรนะครับเพราะว่าเห็นแล้วก็โอ้ ถ้าเม็ดแบบนี้โอเคนะครับหนูชอบกินนะครับ เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์เลยนะครับข้าวโพดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทุกอย่างนะครับส่วนผสมของหัวอาหารก็จะมีข้าวโพดอยู่ในนั้นนะครับเป็นหนึ่งในหัวอาหารนะครับที่เป็นส่วนผสมที่เขาผสมลงไปนะครับ นี่ครับก็เป็นข้าวโพด จี ที แปดสองสอง นะครับของบริษัทอะไรเนาะผมจำไม่ได้ ผมก็ ขายอยู่เหมือนกันนะครับขายในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับ อันนี้ปลูกแบบอินทรีย์นะครับ <laughs> ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนี่แหละครับเนี่ยครับ ก็เล็กบ้างใหญ่บ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเพราะว่า เกินคุ้มแล้วครับผมก็คิดว่าเกินคุ้มนะครับดูดิครับฝักใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอาหารลดต้นทุนนะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับปลูกเองนะครับก็จะประหยัดได้พอสมควรถ้าไปซื้อตลาดนะครับบอกตรงเลยว่า ราคากิโลกรัมละ สิบบาทแน่นอนนะครับเป็นข้าวโพดเม็ดที่สีแล้วนะครับ ถ้าเป็นข้าวโพดแห้งๆแบบนี้ผมไม่รู้ว่าราคาอยู่ที่ สี่บาทหรือแปดบาทหรือเท่าไหร่ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่อันนี้คือเราปลูกทิ้งไว้นะครับเป็นพื้นที่ว่างๆนะครับ เป็นพื้นที่ว่างๆก็มาปลูก รดน้ำไว้ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อ่าอันนี้จะไว้เลี้ยงหนูนะครับอู้มีแต่ฝักใหญ่ๆเลยนะครับ นะนะนี่นะครับมันก็ไม่น้อยนะครับนี่ครับ ก็เท่าฝ่ามือผมนะครับนี่ครับดู ดูแต่ละฝักแต่ละฝักนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูฝักนี้สิครับนี่ครับ เห็นไหมครับว่าอ่าเนี่ยครับมันไม่ใช่ว่าเป็นมุมกล้องนะครับมันคือเป็นภาพจริงๆนะครับ เเห็นไหมครับพื้นที่หนึ่งไร่ของผมก็มีประโยชน์นะครับทำได้หลายอย่างนะครับได้ จะปลูกเนี่ยครับปลูกพวกกระพงกระเพราปลูก คะน้านะครับตรงนี้เริ่มใส่คะน้าแล้วนะครับเดินเร็วนิดนึงอาจจะลายลายตานะครับนี่ครับ คะน้าหว่านไว้นะครับตรงนี้ก็ผักชีนะครับตรงนี้ผักชีนะครับ อ่าตรงนี้ผักชีลาวนะครับผักชีลาว อ่าคะน้าเดี๋ยวจะแยกปลูกแล้วนะครับปลูกไปขายให้แม่เนี่ยครับ <laughs> แม่เจ้าของเนี่ยครับขายผัดหมี่ครับอ่า ก็ตังยายอัดนมยายเลยครับง่ายๆเลยครับ หนึ่งไร่ เกษตรแบบผสมผสาน ในสไตล์ของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับอ่า จะ ทำยังไงก็ได้ให้เกิดรายได้ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บแล้วนะฮะ เก็บเนี่ยครับก็ หักเลยนะครับหักเลย อืมหักแล้วก็ดึงเลยนะครับ นี่ครับ อืม โอ้ เนี่ยครับเม็ดสีสวยเลยนะครับ เออโอเคใช้ได้นะครับถือว่าผ่านนะครับ ก็สรุปได้ว่า มันเป็น ข้าวโพดที่ เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ เป็นพันธุ์ที่ว่าผมก็ไปเจอในเพจนี่แหละครับ เจอในเพจนะครับ เจอในเพจก็เลยซื้อมาลองปลูกทีนี้ก็เลย เอ่อตอนนี้ก็ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายเขาด้วยนะครับเขาก็บอกถ้าใครสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้นะครับ อ่าสั่งซื้อที่ผมได้นะครับแต่ไม่ได้เอาซองมาให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะผมจะเก็บนิดนึงนะครับเก็บข้าวโพดเพราะว่าไม่มีคนจับกล้องให้นะครับ เก็บแล้วก็จะไปชั่งกิโลนะครับใส่เข่งแดงนะครับเข่งแดงก็สองกิโลนะครับตามมาตรฐานเลยครับเข่งไซส์นี้สองกิโลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เจ็ดสิบกว่าต้นที่ปลูกไปมันรู้มันเหลือกี่ต้นเนี่ยเห็นไหมแหวงแวงบ้างตายบ้างอะไรบ้างนี่ครับ เราไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์เม็ดพันธุ์เราเหลือเยอะครับปลูกแค่กำมือเดียวมั้งนี่ เนี่ยผมปลูกแค่กำมือเดียวนะครับเจ็ดสิบกว่าต้นนี่ครับ นี่ครับนี่ครับโอเคนะครับเดี๋ยว จะ เก็บข้าวโพดก่อนนิดนึงแล้วกล้องจะตัด เนี่ยครับ ก็เก็บเลยนะครับนี่ครับ ฝักเล็กฝักใหญ่เราเก็บเลยนะครับไม่ ไม่ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่า มันเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อ่าผมจะเอาเลี้ยงหนูนะครับ นี่ครับจะเอาไปเลี้ยงหนูเพราะว่าหนูมันแทะอยู่แล้ว นี่ครับเล็กใหญ่เราเก็บหมดนะครับ นี่ครับ นี่ครับเก็บนี่ครับเห็นไหม แป๊บเดียวเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมเก็บแล้วก็จะไปชั่งกิโลไว้ได้กี่กิโลนะครับ มาดูกันว่าการปลูกข้าวโพดอินทรีย์แบบปลูกทิ้งไว้แล้วรดน้ำเฉพาะตอนเช้าตอนเดียวนะครับผมจะใช้เวลานี้เวลาเดียวนะครับ ในการทำ ข้าวโพดตรงนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็จะ เปลี่ยนจากการปลูกข้าวโพดตรงนี้ นะครับ นี่ครับ ผมนี่ครับ ที่ชี้มาหมดเนี่ยตรงตรงส่วนที่เป็นข้าวโพดผมจะลงพริกนะครับเอ่อลงพริก super hot นะครับ เอ่อลงพริก super hot ซื้อมาหนึ่งถาดนะครับ ก็จะลงพริกแทนนะครับเดี๋ยววันนี้เก็บข้าวโพดแล้วก็ จะเอาต้นข้าวโพดออกนะครับเพื่อจะ ปลูกพริกนะครับอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับแล้วก็ จะลงพริกต่อ อ่าเดี๋ยวเก็บข้าวโพดก่อนแป๊บนึงนะครับนี่ครับเก็บเลยครับ ฝักเล็กฝักใหญ่เก็บหมดเลยครับนี่ครับ หักเลยครับง่ายๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปั๊บโอเค สวยงาม อ่าเป็นไงครับก็เรียบร้อยครับเก็บข้าวโพด นะครับไปเป็นอาหารเสริมของ ไก่หรือว่าหนูก็ได้นะครับเนี่ยครับก็ได้แล้วครับอ่า เนี่ยครับ ได้ประมาณนี้แหละครับก็มีเล็กบ้างใหญ่บ้างเป็นธรรมดานะครับเราไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่า ปลูกก็ ระยะอาจจะ ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ายังห่างเกินไปก็กินพื้นที่นิดนึงนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะปลูกอ่าตามแนวรั้วนะครับ เรารู้แล้วว่ามันปลูกง่ายแล้วก็ไม่ต้อง ใส่ปุ๋ยก็ได้แต่ต่อไปเราจะมีปุ๋ยขี้หนูแล้วนะครับเพราะว่าหนูก็ต้องทำความสะอาดสองวันสามวันแล้วก็ทำ อ่าสามสี่วันอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทำความสะอาดทีแล้ว ก็จะได้อ่าขี้หนูนะครับมาเป็นปุ๋ยข้าวโพดนะครับนี่ครับ ก็ได้เกือบครึ่งเข่งนะครับก็กี่กิโลเราก็ตามนั้นแหละครับเพราะว่าเราปลูกไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยรดน้ำก็รดน้ำน้ำก็บาดาลนะครับนี่ครับก๊อกน้ำตรงนี้ครับฉีดไป นี่ครับ โอเคนะครับสำหรับ การเก็บข้าวโพดในวันนี้เดี๋ยวเราไปชั่งดูนะครับว่า จะได้กี่กิโลนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะถอนต้นทิ้งแล้วก็ ลงพริกนะครับปลูกพริกนะครับสักถาดหนึ่งก็ร้อยต้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้กี่โลนะครับ อ่าขึ้นตาชั่งเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าข้าวโพดไม่กี่สิบต้นเจ็ดสิบกว่าต้นนี้แหละครับ ก็ได้แล้วครับอ่าสิบโลนะครับ ก็เท่ากับว่าเรามีอาหารเสริมเพิ่มขึ้นมาอีก แปดกิโลนะครับข้าวโพดนะครับแปดกิโลนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับก็ไม่น้อยนะครับนี่ครับ มือดำนะครับมือดำนิดนึงนะครับเออต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า นี่ครับไปทำไอ้ ที่ให้อาหารหนูนะครับก็รอเองนะครับ นี่ครับรอเองก็ประหยัดต้นทุนหน่อยครับนี่ครับที่ให้อาหารหนูนะครับ อ่ารอเองนะครับ ก็ ใช้ปูนไม่เยอะนะครับ อ่าสองถัง กับทรายอีกสองถังก็ได้เก้าอันนะครับถ้าซื้อเขาก็สามพันร้อยเบ็ดเสร็จอันนั้นก็ประมาณสักสามร้อยบาทแล้วนะครับถ้าซื้อเขานะครับ เราลงทุนไม่ถึงร้อยนะครับเนี่ยครับ ได้ได้มาตั้งสามร้อยนะครับ อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับในสไตล์ของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับ เนี่ยครับ ก็ได้แล้วครับอาหารเสริมในการเลี้ยงไก่เลี้ยงหนูนะครับ ก็เดี๋ยวจะปลูกต่อแล้วครับตามแนวรั้วเราขอจัดการพื้นที่ต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบก็เข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์นะครับแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น แนะนำหรือติชมกันได้นะครับการทำการเกษตรแบบง่ายๆนะครับ ได้มากได้น้อยก็คือเราทำแบบพอเพียงนะครับ อาจจะมีลงทุนแต่ก็คือเราไม่ได้ไปลงทุนสูงนะครับแต่เน้นๆก็คือเป็นเกษตรอินทรีย์นี่ครับขนาดอาหารเลี้ยงสัตว์ก็ยังเป็นอินทรีย์นะครับต่อไปก็เดี๋ยวจะมีขี้หนูขี้ไก่เลยครับ ไปช่วยนะครับเพราะว่าจะเริ่มตอนนี้เริ่มมีเวลานะครับเพราะว่าจะเรียน เรียนเกือบจะจบแล้วนะครับก็จะมาทำเต็มรูปแบบแล้วนะครับอ่า สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับปลูกแบบอินทรีย์นะครับรดน้ำอย่างเดียวนะครับนี่ครับก็มีเล็กบ้างเดี๋ยวบ้างปะปนกันไปนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับในคลิปของอ่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับปลูกเองแบบอินทรีย์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ